สวัสดีค่ะ คลิปนี้จ๋าก็มาเตรียมกับข้าวให้น้องๆอีกนะคะ วันนี้ก็เป็น กินกับน้ำซุปนะคะ น้ำซุปหมูกระทะค่ะ นะคะ ก็ มีพวกไส้กรอกฮอทดอกอะไรนี่นะคะ แล้วก็สามชั้นสไลด์นี่ค่ะ นะคะ มีหัวไชเท้า มันยังร้อนอยู่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ น้องๆของจ่าสองหน้าประตูรั้วสามนะคะ หม้อนี้แบ่งกัน ตัวจ่าเองกับครอบครัวนะคะ แม่กับน้องๆก็กินหมูกระทะกัน แล้วก็ ทำเผื่อน้องๆด้วยค่ะ นะคะ กินเสร็จแล้วก็ทำเผื่อน้องๆ แล้วก็มาเทใส่หม้อข้าว แล้วก็ คนให้หายร้อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้น้องๆ อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็จะกินได้นะคะ ก็จะอุ่นๆนิดๆ เพราะถ้าร้อนไปนี่ ไม่ดีแน่เลย น้องๆก็จะหิวนะคะ น้ำซุปก็จะร้อน โอ้ย พอดีปากพอง เอาให้แบบว่าอุ่นนิดๆพอ ก็เวลากินหมูกระทะอะไรกันก็จะนี่แบบนี้แหละค่ะ ก็จะทำเพื่อน้องๆตามหลังนะคะ อืม เย็นแล้วเย็นแล้ว ไม่ได้ถึงกับเย็นแล้วค่ะ แค่อุ่นๆ อุ่นๆ ปลายลิ้นนะคะ ซึ่งน้องก็กินได้แล้วแหละ นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆค่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ